สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้อง ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะคะ อยู่ที่ สืบสานตำนานสาวบ้านแต้นะคะ งานอยู่ที่เกษตรสมบูรณ์ งานแรกแหกหมานนะคะ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ ก็มา เที่ยวงานได้เลยค่ะ มื้อแลงมาเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ทำการแสดงในค่ำคืนแรกหลังจากที่เราเปิดวง เปิดฤดูกาลไปเมื่อวันที่ 31 ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เรามีงานแรกอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะคะ งานสืบสานสาวบ้านแต้มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะคะ อยู่ที่บริเวณ เทศบาล ตำบล เกษตรสมบูรณ์อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ นะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังตั้ง เวทีเรียบร้อยแล้วเราเซตระบบต่างๆนะคะ รถบัสก็เพิ่งมาฮอด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
มาฮอดแล้วเนาะเนาะ
มาฮอดจอดถึงแล้ว สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีดี งานเทศกาล สืบสานตำนานสาวบ้านแต้นะคะ สิพาน้องๆแดนเซอร์มาหาแต้ บรรยากาศรอบๆเป็นภูเขาเด้อจ้า ลานเล่น รำมื้อแลงนี่ เป็นเดินแบบพื้นปูนอย่างดีเป็นสนามบาสนะคะ พื้นที่บริเวณค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็ เป็นการจัดโซนค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศ มาฝากอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบรรยากาศหลังเวทีนะคะ หลังจากที่ทีมงานมาฮอดแล้วก็สิพากันเตรียมของเตรียมตัวเซตอุปกรณ์เซตระบบต่างๆนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นน้องๆทีมแดนซ์นะคะ ทีมงานต่างๆ เพิ่น กำลัง หาหม้องอยู่หม้องเซานะคะ มาฮอดงานแล้วเป็นจั่งใด
หิวข้าว
หิวข้าว แฮ่งอ้วนอยู่แฮ่งกินแต่ข้าว
หากินข้าวก่อน
มันสิบ่สมบทบาทยักษ์แม่นบ่
นอนตื่นมาหงอยงายหงอยงายบ่แม่นหยังเด้หิวข้าว
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้หยังกินน้อค่ะเนาะ
นี่นะครับแกงไก่ครับแล้วก็ผักบ่แล้วมันแก้วนี่แหละ
แม่อย่าไป
บ่แม่นตำบักหุ่ง บ่แม่นตำบักหุ่งเห็นโคกอยู่
บ่เลยครับ
แต่มัน
ตาแดง
มันย้อน
อย่ามาทายยามตักน้ำกินเด้อ
แก้วตาแดงพี่น้อง
แก้วตาแดง
ใส่ แซ่บยังนี่แนวนัวบ่นี่โอ้แม่น
เดินทางมาเป็นจั่งใดแหน่ไกลบ่
บ่ไกลครับบ่ไกลใกล้ๆบ้านผมเลย
เด้หมายถึงจากสำนักงานแหม
อ๋อจากสำนักงานก็ บ่ไกลนะ100โลบ่100กว่าโล
บ่รู้คือกันนอนอย่างเดียว
มันเย็นเนาะแอร์รถเย็นเย็นเด้พี่น้อง
มาคันเดียวกันนั่นล่ะจ้า
ฝากส่องน้ำไม่ได้ครับพี่น้องครับ
ช่องไหนครับ
ติ๊กเสดิร์ดลำเพลินโชว์ Official ครับผม
อิหยังเกาะ
ติดตามเลยนะครับผมพี่น้องครับ
ติ๊กเสดิร์ดเด้
มื้อแรกที่ได้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อันซองหยังก็จ้า
ติ๊กเสดิร์ดลำเพลินโชว์ Official ครับ
อย่าเฝ้าซองหยังก็จ้าหนูสีเขาไปรายงาน
อย่าว่าว่าอย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า มื้อแรกที่ได้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน้องฮักแพงอยู่นี่มื้อแรก
เนี่ยเขาอย่างเขาไม่หลายกว่าของ
เอา คำสัญญาดิ
อ๋อ
น้องฮักแพง FC น้องฮักแพงว่าถล่มมื้อคืนขอบคุณหลายๆนะครับ
อ๋อ
ผมพูดถล่มอยู่ดอก
หมายถึงอันนั้นหรือเปล่าเขามาเบิ่งให้
เขาจะมากดซับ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 ตะไคร้ให้ครับมื้อคืน
เมื่อกี้แอบเห็นพระเอกฮอตดีแวบ
โทรศัพท์ห่างเลย
ๆแอบเห็นพระเอกแวบๆเมื่อกี้นี้
นี่เดี๋ยวพระเอก
บ่แม่นหุ่นพระเอกทางหลังเห็นไหม
นางเอกข่อยต้น
เจ๊
ไว้
นี่ละอีก
พระเอกจังสี่ก็มาขึ้นสากล่ำไส้ดอกเด้อ
เป็นหยัง
พระเอกอีหยังหนาคือแม่งพูดแต่สัว
อันนี้คุณแม่นมรวย
แกงกะทิไก่ค่ะ
แม่นมคู่ใจกับนางยักษ์
แมน
ผีเสื้อสมุทร
กูตบกัน
ผีเสื้อสมุทรมีซื้ออยู่เจ้ามีซื้อบ่
จะนั่งมีแต่มานมรวยมันนมรวย
แม่นมรวยอ๋อ
แม่ร่อนซุนอยุไซแม่ ร่อนซุน นี่แหละจ้า
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาพออุปสรรคในการเฮ็ดงานนะจ๊ะมื้อนี้
อุปสรรคในการทำงาน
อุปสรรคในการเฮ็ดงาน อุปสรรค บ่ใหญ่แต่ว่าแฮ่งตอดปวด น้อยๆแต่ว่าตอดปวดบักคักอันแตนนะจ๊ะ มีอยู่ทุกต้นเลยจ้ะ เกษตรสมบูรณ์สมบูรณ์ฮอดแตน แตนบักหลาย นี่ต้องทีมงานต้องระมัดระวังอย่างสูงนะคะ เพราะว่า ถ้าถึกตอดมานี่ก็สิหนาไข่ก็ขึ้นแสดงบ่ได้ ก็สิลำบากอีกนะคะ ระวังแตนเด้อเอื้อย เบิ่งพู้นนะ ห้างบักใหญ่หนึง หน้าไข่ขึ้นฉากว่าได้เด้อจ้า พ่อเบิ่งอันข้างหลังเวทีแบบสิพามาเบิ่ง ข้างเทิงเวทีนะจ๊ะเนาะ เวที10ห้องแต่ว่า อลังการอย่างคักตอนนี้ งานแรกแหกหมานนะครับ หลังจากที่เขาเปิด ฤดูกาลไปแล้วที่นี่เขาสิมา ทำการแสดงงานแรกอยู่ที่งานสืบสานตำนานสาวบ้านแต้ ข้างหลังค่อนข้างจะคับแคบนะคะ ศิลปินกับแดนเซอร์ แย่กันอยู่เหมือนแรงแต่ว่ากะบ่เป็นหยังขอแค่ฝนอย่าตกกับพ่อนะคะ ก็พื้นที่สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เริ่มทยอยมาปูสาดกันแล้ว จะเป็นสนาม ออกกำลังกายนะคะ บ่จืดแน่นอน เหมาะมากๆ นะคะ ฝั่งทางนี้เป็นภูเขานะคะ ลำเวทีหันหน้าใส่ภูเขานะคะ บรรยากาศดีอย่างคัก แต่ว่ารอบนอกบริเวณทางล่างต้นไม้ทุกต้น มีแตนทุกต้น อุดมสมบูรณ์คักทางบ้านนี้ ย้านแต่มาตอดศิลปินของเราล่ะ หน้าไข่ คันสิขึ้นเวทีบ่ได้มื้อแลง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่สิมาเที่ยวการเที่ยวงานมื้อแลงนะคะ บ่ต้องห่วงแนวอยู่แนวกินอย่างหลาย แล้วก็มีพวกกิจกรรมให้เล่นต่างๆ ปากระป๋อง ปาลูกโป่ง อันนี้จัดงานมื้อแรกบ่จ๊ะ
มื้อสุดท้าย
อ๋อ มื้อสุดท้าย
มื้อสุดท้าย มื้อสุดท้าย มื้ออื่น
อ๋อ โอเค
มื้อสุดท้ายแล้ว
คนหลายบ่จ๊ะแต่ละมื้อ บ่ค่อยมีคนบ่ อ๋อ อุ๊ย ย่างกายซื้อลูกโป่งคือแตก ฝั่งนี้จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะ เบิ่งภูเขาล้อมรอบเลยนะ มีฮอดชิงช้าสวรรค์นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ ถือว่าเปิดปฐมฤกษ์ทำการแสดงงานแรกของฤดูกาลนี้ ถือว่าเปิดปฐมฤกษ์ได้ดีนะคะ สถานที่จัดงานต่างๆ สถานที่เวที ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ มีแบบว่าเครื่องเล่นแบบอย่างหลายนะคะ ฝั่งทางนั้นจะเป็นเวทีนะจ๊ะเนาะ ร้านค้าร้านขายแฮง แต่ว่าช่วงนี้จะเงียบแหน่นิดนึง เพราะว่ามันเป็นช่วงกลางวัน ก็สิเป็นยามมื้อคืนพู้นล่ะเนาะจ้ะ คนจั่งสิมาเที่ยวงานหลาย สำหรับผู้ใดสิมาเที่ยวงานก็มาได้เลยเด้อค่ะ อยู่ที่เทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะคะเนาะ มาเที่ยวงาน มาสืบสานตำนานสาวบ้านแต้นำกันนะคะ สองฝั่งทาง มีร้านค้าร้านขาย
เดี๋ยวส่งให้ ผ่อนให้ตัวหนึ่ง ผมจะไปงานหน้า
เต็มเลยนะจ๊ะเนาะ
ไม่ใช่ จะเอาไอ้นี่ จะเอาตู้ที่เป็นทำน้ำเบเกอรี่
บรรยากาศนะคะ ของอยู่ของกิน ของเล่นหลากหลายนะคะ ใครอยากมาเที่ยวงานก็เชิญชวนเลยนะคะ มาเที่ยวงานสืบสานสาวบ้านแต้นำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ลงให้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ